สวัสดีครับเพื่อนครับ มะโหนกนขกครับ นานมากไม่ได้มาเล่าข่าวให้เพื่อนฟังอะนะพอดี ผมไปอ่านไอ อันดับรวย คนที่รวยติดอันดับโลกนะฮะของนิตยสารฟอกนะก็ปี2022อ่ะปี2022ฮะอันดับครั้งที่36นะฮะครั้งอัปเดตนะฮะ โคตรภูมิใจเลยคนไทยแม่งติดอันดับโลกเพียบนะฮะอันดับโลกเพียบนะฮะก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังนะใครบอกคนไทยไม่รวยโอ้โหสุดๆแล้วฮะ รวยกระจุกจนกระจายก็ดีใจด้วยครับคนไทยครับก็ อันดับโลกนะอันดับที่137นะครับคือเจ้าสัว ธานินนะ ฮะ เจียรนนท์ใช่ไหมนามสกุลเขาอะนะ เจียรนนท์CP นะ รวยประมาณ 13,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเจ้าสัวธานินนะ อันดับที่156ก็คือเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนาภักดีฮะรวย 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ แล้วก็อันดับที่3ของอันนี้ของประเทศไทยนะอันดับ1คือเจ้าสัวธานิน2คือเจริญโภคภัณฑ์นะ3คือติดอันดับโลกนะอันดับโลกคือ161ก็คือคุณ สารัตน์ รัตนาวดีนะฮะ รวย 11,800 ล้านสหรัฐคนนี้ มารวยขึ้นเป็น แสนล้านเลยนะตอนยึดอำนาจคสช.คนนี้รวยแบบพุ่งกระฉูดเลยคนนี้เขาทำโรงไฟฟ้าอยู่นะนามสกุลเนี่ย รัตนวดีนะ ไปสืบดูเอาว่ารวยยังไงนะฮะรวยมากคนนี้ อันดับที่4ของประเทศไทยก็ติดอันดับโลกคืออันดับที่509ของโลกคือคุณสุเมธเจรนนท์ก็ ตระกูลเดียวกันกับเจ้าสัว CP อ่ะรวย 5,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะแล้วก็อีกคนนึงก็ คุณจรัญเจรนนท์ก็นามสกุลเดียวกัน 5,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐอีกคนนึงก็นามสกุลเดียวครับคุณมนตรีเหมือนกันนะเจรนนท์ฮะ รวย 5,100 ล้านสหรัฐนะฮะโอ้โห อู้ฟู่นะครับก็เก็บมาเล่าว่าใครบอกคนไทยไม่รวยโอ้โหรวยมากแล้วก็มีอดีตนายกรัฐมนตรีของเราครับ ท่านโทนี่คุณทักษิณชินวัตรนะก็ติดอันดับเหมือนกันนะ อันดับของคุณทักษิณเนี่ยที่ผมเสิร์ฟมาเนี่ยอันดับที่ 1,513 ของโลกนะโอ้โหคือเทียบไอ้ 3-4 คนแรกไม่ติดเลย แต่ก็รวยขึ้นนะรวยขึ้นมีทรัพย์สิน 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะ 2,000 นี่ 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะเพราะว่าแกก็ทำธุรกิจที่ดูไบแต่แกก็รวยขึ้นทุกปีนะ ตั้งแต่แกโดนยึดอำนาจมาเนี่ยเพราะว่าปี 2514 เนี่ยแกมีทรัพย์สินแค่ 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐเองนะฮะแล้วก็ปี 15 นี่ก็มีเพิ่มขึ้นอีกมาเป็น 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะปี 18 ก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกคือ 1,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2020 ก็มีเท่าเดิม 1,800 นะครับล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ปีอัปเดตคือ 2022 เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เก็บมาเล่าให้ฟังว่าคุณทักษิณนี่ตั้งแต่โดนยึดอำนาจก็รวยขึ้นทุกปีเหมือนกันแต่ว่าเขาไปทำธุรกิจที่เมืองนอกไงตอนนี้เขาพักอยู่ที่ดูไบเก็บมาเล่า ก็ทำธุรกิจหลายอย่างทำ DNA นัดทำร่วมกับสหราชอาณาจักรนะ ตัวตรวจDNA นะฮะก็ตัวนี้ดีมากขายดีมากใน สหราชอาณาจักรนะแล้วก็มีพวก องค์กรอนามัยโลกองค์กรดังๆของเมืองนอกรับรองฮะเขาเรียกว่า โควิดนัดนะพูดง่ายว่า โควิดนัดนะฮะตัวนี้นะเคยส่งมาให้รัฐบาลไทย ส่งมาให้ใช้ฟรี แต่รัฐบาลคุณประยุทธ์ไม่เอา โยนไปที่อย.เอ้ยมึงตรวจดิแม่งผ่านอย.แม่งก็ไปดองอยู่ตอนนี้ดองอยู่กำลังเค็มได้ที่ โควิดนัดนะดองอยู่ที่อย.ครับ จนโควิดแม่งจะหายมาจะกลับมารอบใหม่รอบสี่รอบห้าแม่งก็ยังดองอยู่อย.นะไอตัวตรวจโควิดของคุณทักษิณนะแล้วก็มาให้ประชาชนซื้อไอตัวแหย่จมูกเนี่ยแม่งแพงๆตัวหนึ่งกล่องหนึ่งแม่ง50 ถึง 90 บาทเก็บมาเล่าครับ คิดดีทำดีออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนกกครับ ช่วยดูครับช่วยแชร์หน่อยสวัสดีครับ บุญรักษาครับบุญรักษาครับ